ท่านทั้งหลายจงระวังจงมั่นคงในความเชื่อจงเป็นคนกล้าหาญจงเข้มแข็งจงทำทุกอย่างด้วยความรัก พี่น้อง พระคัมภีร์สอนเราเสมอนะคะว่าให้เราระวังตัวอยู่เสมอระวังความเชื่อระวังสิ่งที่เราได้ยินระวังสิ่งที่เราพูดนะคะสิ่งที่สำคัญมากๆคือระวังสิ่งที่เราได้ยินนะเพราะว่า ในชีวิตของเราเนี่ยแม้แต่ตัวข้าพเจ้าเองนะคะหลายครั้งเราจะได้ยิน เสียงหรือถ้อยคำที่ทำให้เรานั้นเกิดความกลัวหรือกังวลถ้อยคำที่ทำให้เรารู้สึกโกรธฉุนเฉียวนะคะสิ่งเหล่านี้ที่เราต้องระวังนะคะในการที่จะใช้วิจารณญาณในการใคร่ครวญนะคะเสียงของความกลัวนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกหดหู่แล้วก็กลัวนะคะแต่เราสามารถที่จะออกมาจากความกลัวได้อย่างไรนะคะก็จงมั่นคงในความเชื่อไงคะ พระคัมภีร์จึงบอกเราว่าจงระวังและให้ความเชื่อของเรามั่นคงอยู่เพราะว่าทุกวันเราจะเจอกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่พยายามที่จะให้ความเชื่อของเรานั้นตกต่ำลงนะคะคนที่เจอปัญหาเรารู้ดีนะว่าเมื่อเราเจอปัญหาเจอความกลัวหรือกังวลอะไรเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเราควบคุมไม่ได้ความกลัวจะเกิดขึ้นแต่พระเจ้าบอกว่าให้เรามั่นคงในความเชื่อให้เรากล้าหาญแล้วก็เข้มแข็งนะเราจะต้องกล้าหาญแล้วก็เข้มแข็งนะคะที่จะมองทะลุแล้วก็มองผ่านสถานการณ์นั้นไปได้นะคะเราต้องกล้าที่จะแสดงความเชื่อในสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราได้ยินถ้อยคำที่ทำให้เรารู้สึกเขาเรียกว่าฉุนเฉียวนะคะเราจะตอบสนองสิ่งเหล่านั้นด้วยความรักนะคะทำทุกสิ่งด้วยความรักนะคะเพราะว่าความรักเป็นพื้นฐานของชีวิตคริสเตียนนะคะแล้วความรักเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถที่จะทำทุกสิ่งถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าได้นะคะเพราะว่าความรักเป็นพื้นฐานของทุกๆสิ่งแล้วความรักทำให้เรามีความกล้าหาญทำให้เรา มีความเชื่อนะมีความเชื่อต่อกันและกันเชื่อในส่วนดีนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะอย่าให้ความเชื่อของเราถดถอยอย่าให้ความเชื่อของเรานั้นถูกมารซาตานขโมยไปนะอย่าให้ความกังวลขโมยสันติสุขของเราไปนะอย่าให้เสียงขู่ของมารซาตานทำให้เรากลัวแล้วก็ขาดความเชื่อนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นนะเราต้องใคร่ครวญแล้วให้ความเชื่อของเรานั้นมั่นคงแล้วก็ตั้งอยู่ให้ได้นะเพราะว่าแท้จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่ภาพลวงตามันเป็นแค่สถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกหวั่นไหวนะคะแต่โดยความเชื่อของเรานะคะพระเจ้าจะสามารถที่จะนำพาเราผ่านทุกๆสถานการณ์ไปได้นะคะข้าพเจ้าเจอมาหลายๆครั้งมากนะที่เสียงของสิ่งรอบข้างเสียงอะไรที่ทำให้เรารู้สึกกลัวนะคะแต่เมื่อไรก็ตามที่เรามีความกล้าที่จะมองทะลุปัญหาเหล่านั้นกล้าที่เราจะไม่ฟังเสียงของ มารซาตานที่พยายามทำให้เรากลัวนะคะพระเจ้าสามารถที่จะนำพาข้าพเจ้าผ่านไปในทุกๆสถานการณ์นะคะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงหนุนใจพี่น้องเช่นเดียวกันนะว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าจะไม่ช่วยเรา แล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าจะนำเราก้าวผ่านไม่ได้นะคะบางสิ่งอาจจะใช้เวลามากเวลาน้อยนะคะแต่ทุกสิ่งเราจะผ่านไปได้นะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ